สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านป้าบุญคาเฟ่นะครับเดี๋ยวจะพามาเดินชมบรรยากาศดูวันนี้คนเยอะมากเลยอะ ดู ด้านนู้นก็จะมีแบบพื้นที่เยอะแยะเลยนะครับมีพื้นที่จอดรถเยอะด้านขวามือด้านนู้นนะครับแล้วก็มีพื้นที่ นั่งรับประทานอาหารอะไรต่างๆเป็นคาเฟ่เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในไปดูบรรยากาศกัน ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง นี่มีทางเข้า อ๋อ นี่โอ้ยมีน้ำตกด้านนี้ด้วย โอ้ยเขาทำสวยอยู่นะเนี่ย ป้าบุญคาเฟ่ มีน้ำตก
อันนี้คือกินข้าวภารกิจสำเร็จแล้ว
ไปดูด้านนี้ดีกว่า อ๋อ โอ้นี่ให้อาหารปลาอยู่ด้านหน้านี่ นี่ทุกคนให้อาหารปลาอยู่ด้านหน้านี้เลยเดี๋ยวมาลองดู อุ้ยปลา อุ้ยปลาเยอะมาก เนี่ยให้อาหารปลา ปลาเยอะมากเลย ป้าบุญคาเฟ่ เขามาเดินนะ <laughs> ใช่เดิน
ข้างล่าง นั่นนะ
เป็นยังไง ดึง นะ ดึงอู้ ลึกอยู่นะเนี่ยบ่อด้านนู้นก็มี เดี๋ยวเขาต้องไปซื้อตรงไหนไม่รู้อะ น่าจะอยู่นู่นปะ ไป เดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง ไปเดินดูบรรยากาศกันก่อน ไปเดินดูบรรยากาศก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ย โอ้ยคนเยอะมากเลยวันนี้ โอ้นู่นตัวใหญ่มาก ปลา เราไม่ต้องให้อาหารแล้วมั้งเนี่ยอาหารลอยเต็มเลยเนี่ยปลามันไม่กินมันอิ่มแล้ว โอ้ดูนี่ เยอะมากเลยตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่มากเลยดูนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆไม่ต้องให้มันแล้วเนี่ยดูดิอาหารลอยเต็มเลย
ฝั่งนู้นก็อยากฝั่งนั้นก็อยาก
มันอิ่มแล้วมันบอกว่าพอแล้ว โอ้ ต้นไม้ นะ ดูน่ารักดี เออ ไปด้านนี้ โอ้โหยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะ นู่นเหรอข้างในนั่นคือคาเฟ่เขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้คนเยอะมากเลยวันเนี้ย ดูปลา โอ้นู่นข้างในเป็นคาเฟ่นะทุกคน เพราะนู่นก็คาเฟ่เหมือนกัน ไปเดินดูบรรยากาศ ป้าบุญคาเฟ่ อ๋อตรงนี้เป็นจุด สวยมาก น่ารัก โอ้ปลาด้านนี้ก็มี ปลาเยอะมาก มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้น อือหือ อือหือ นู่นบรรยากาศยาวไปถึงนู่น นี่นะครับบรรยากาศก็ เป็นช่วงเวลาเที่ยงคนก็จะมานั่งรับประทานอาหารเที่ยงกันเยอะแยะเลยนะครับทุกคนโอ้เนี่ยเขามีเปิดน้ำ เหมือนแบบเปิดน้ำให้ปลาคาร์ฟ เดี๋ยวเราให้ผู้ช่วยส่วนตัว <laughs> ไปซื้ออาหารปลาอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันแล้วก็เดี๋ยวลองจะดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอยู่ด้านนู้นก็หนึ่ง นู่นของกินเดี๋ยวพาดูบรรยากาศเล็กๆเยอะแยะมากมาย ด้านนู้นคือมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นซุ้มเป็นซุ้ม นั่งรับประทานอาหารแบบนี้นะครับด้านนู้นก็มี เป็นซุ้ม นี่เดี๋ยวเรารออาหารปลาของเราก่อนแล้วก็พออาหารปลาเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลาแถวนี้เลยนี่ ลองเดินไปดูตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบ บ่อแบบ บำบัดน้ำเสียของเขานะครับ โอ้ยดูบรรยากาศเนี่ย ชิลๆถ้ามาตอนเย็นนี้จะฟินมากเลยนะตอนกลางวันนี้แดดมันร้อนนิดนึงนะ นี่บรรยากาศประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้นี่ มาดู โอ้โหบรรยากาศแบบว่า อุ้ยน้ำแรงมากเลย ให้ดูหน่อย อ๋อก็คือโยนไปทางขวดเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ต้องให้เยอะๆ
เฮ้ยเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  เฮ้ย สวย
มันมาเล่นน้ำหรือเปล่า เฮ้ยมากินอยู่
เฮ้ยเต็มเลย เฮ้ยสวยดี
ตัวนี้ใหญ่มากเลย โอ้ดูปากมันดิ
น่ารักดี สวยดีเนาะสีมันสดมากเลยเนี่ย น้องน้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เขา เวลาคนมาเขาไม่มาให้ข้างล่างกันเขาให้แต่ข้างบนน่ะข้างบนมันก็อิ่มไง ดูดินี่สวยมากเลยปลา คือน้องน้องบอกว่าแย่งปลาแย่งปลาน้องมา น้องน้องอุตส่าห์ให้อาหารอยู่ฝั่งด้านนู้น <laughs> น้องบอกแย่งปลาน้องมาทำไม อุ้ย อุ้ยสวยดี อุ้ยดูบรรยากาศ ฮัลโหล ลิน อุ้ย โอ้ยด้านนี้ก็สวย ด้านนี้มีน้ำตก
ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าป้าอิ่มหมดแล้ว
นี่คือ ด้านในก็จะเป็นคาเฟ่นะครับสามารถที่จะ เข้าไปซื้อเครื่องดื่มต่างๆด้านนี้ได้ป้าบุญคาเฟ่นะครับตรงตึกสีเหลืองแต่ด้านนี้ก็จะเป็นแบบพวก โซนให้อาหารปลามีสองฝั่งนะข้างล่างที่เรามาก็ได้หรือว่าจะเป็นด้านบนนี้ก็ได้เนี่ย ด้านบนก็จะมีโต๊ะนั่ง ให้อาหารปลานั่งพักผ่อนสบายๆชิลๆเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันดีกว่า ไก่อุ้ยนู่น มี เป็ด มีเป็ดมีไก่อะไรอย่างงี้ด้วยนะ อยู่ฝั่งด้านนู้น น่ารักดี เป็ดไก่ อันนู้นน่าจะเฮ้ยนี่ไง นก เฮ้ย
ผู้หญิงก็เคยทำด้วย
ฮัลโหล เธอชื่ออะไรอ่ะ
ยิ้มด้วย แบบว่าทำแบบเมินด้วยนะเอียงคอใส่
เออแล้วแบบ ดูเหรอดูสายตาดูสายตาดิ โอ้โห
เอียงคอใส่ด้วย
อุ้ยด้านนู้นก็สวย
นี่อิ่มแล้วแน่เลยก็เลยไม่กินใส่สิ
ตรงด้านนู้นก็สวยนะ แต่เดี๋ยวเดินลงไปดูด้านล่างกันนะ อุ้ยเนี่ยเขามีให้อาหารปลาตรงนั้นด้วย นู่นปะ มีจุดให้อาหารปลา อ๋อ อันนี้คือโซน ที่กรองน้ำ ให้อาหารปลามาดูส่วนนี้เขาให้อาหารปลาแบบ ปลาเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่มากเลย <laughs> ดูมีเป็ด น้องเป็ด อยู่ในสวน นี่ปลา เยอะมาก ดูปลาเยอะมาก สวยด้วยอ่ะ แล้วด้านในเขาไป นี่น้องเป็ด นี่น้องเป็ด <laughs> เนี่ยยาวไปนู่นขึ้นไปเดินไปอ้อมไปนู่นโอ้โหพื้นที่กว้างมากเลยทุกคนบรรยากาศดีมาก <laughs> แล้วนั่งทำอะไร <laughs> คือหันมา นั่งรอกันแบบว่าน่าสงสารมาก ไป รถเรา
ใกล้กว่ามา
ควรหนีไปควรไม่ควร
ขึ้นควร โอ้ยนุ่น และนี่ก็คือบรรยากาศป้าบุญคาเฟ่นะครับที่พามาชมบรรยากาศในวันนี้นะครับ นี่เลย เจอกันในคลิปหน้านะครับ